ตลอดนะนักลงทุนค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งเพราะหลาย ๆ ท่านเองพี่บีก็ลา พี่อุ๊ดก็ลา ก็เดี๋ยวขออนุญาตเป็นท่านเทพคำนวณเข้ามา ตามข้อมูลให้กับนักลงทุนต่อเนื่องกันนะจากช่วงเช้านั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะท่านเทพค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีพี่ม่อนแล้วก็นักลงทุนทุกท่านครับ
เมื่อสักครู่คุยกับคุณกรพัฒน์แล้วแกก็บอกว่าขอหายใจหายคอกันบ้างสำหรับปีนี้นะท่านเทพนะฮะ
ครับ
หลังจากตลาดหุ้นไทยเองก็ย่ำแย่มายาวนานนั่นเอง
ครับ ครับ ก็เป็นช่วงเวลาเอาคืนนะครับพี่ <laughs> นะครับ
โอ้โห คืน
มันถามว่ามันหยุดพักได้ไหม รีบขึ้นไปต่อดีกว่าครับสำหรับตลาดในรอบนี้นะครับเพราะว่า
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
คือสถานการณ์โลกเนี่ยมันไม่เอื้อเท่าไหร่นะครับในแง่ของการที่จะแบบรันเทรนแล้วก็ถือไปยาวๆนะครับ เพราะฉะนั้นในรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยควรจะเร่งตัวแบบทะลุ 1,400 ไป 1,440 1,450 แถวๆนั้นเลย อันนั้นจะสวยมากครับผม
ให้วิ่งไปเลยเหรอฮะ
วิ่งไปเลยดีกว่าครับพี่ เพราะว่าถ้ารอเนี่ย เดี๋ยวก็ย่อลึก เดี๋ยวต่างประเทศมากดดันขึ้นทะลุทะลวงไปเลยครับ
แล้วดวงเดิมมันเหมาะสมไหมที่มันจะขึ้นไปฮะท่านเทพ
ดวงนะครับสำหรับเดือนกุมภาเนี่ยนะครับ ก็มันมีโอกาสจะย่อแหละนะครับ ก็เลยกังวลว่าถ้ามันถอยเนี่ย มันจะถอยไปจนถึงแบบ ปลายเดือนนะครับ เพราะว่าด้วยแบบพอมันเปิดกระโดดขึ้นมาเนี่ย ก็จะมีฟอร์มที่แบบ เอ๊ะ จะลงไปปิดแก็บไหม จะย่อแรงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแบบดันขึ้นไปต่อทะลุ 1,400 เลยเนี่ย มันก็จะเปิดแก็บเป็น run away ครับ แล้วถ้า run away ก็โอ้โห 1,404 1,450 หรือ 1,500 ไม่แน่นะครับ อาจจะมาก็ได้สำหรับตลาดในรอบนี้ครับ
ค่ะ runaway ก็ต้องแบบว่าเติมเงินหนักๆให้ volume เป็นแสนล้านเลยมันถึงจะ runaway ได้หรือเปล่าฮะ
ก็กลัวว่าจะโดนขายก่อนเนี่ยพี่ <laughs> ครับ
ค่ะนักลงทุนอ่ะ
พอนักลงทุนเนี่ยติดหุ้นกันอยู่ไงครับ ก็เลยแบบเอ๊ะรู้สึกอยากจะขายนะครับ
ค่ะ
อยากจะขายแล้วจะขายตรงนี้ เพราะนั้นเนี่ยก็หลายคนคงจะแบบเอ๊ะถ้ามันย่อหรือว่ามีจุดกลับตัวเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะขายนะครับลินออกมาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยก็พยายามแบบลดในเรื่องของ position ลงนะครับสำหรับหลายๆท่าน เพราะว่าอาจจะได้กำไรด้วยแล้วก็ได้ทุนคืนหรือว่ามาในจุดที่แบบว่า เคยหวังไว้อะเมื่อปีที่แล้วอะนะครับ ตอนนี้มันมาให้ละนะครับ นั่นก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับ กับระดับ 1,400 จุดสำหรับรอบนี้ครับ
ค่ะถ้า runaway นี้มันต้องจัดหุ้นตัวไหนถึงจะ runaway ไปได้แบบจังจังหนับ
คือมันต้องเอาปตท. ปตท.สผ.มาช่วยครับพี่ นะครับ เพราะว่าตัวใหญ่เนี่ยมันก็ อิทธิพลแล้วก็ฤทธิ์ของมันเนี่ยมันมาเยอะแล้วนะ พี่ลองดู แอดวานซ์นี่ครับ ปีเนี้ย เทคโนโลยีการเปลี่ยนผ่านนะครับ ที่เขียนไว้ในหนังสือเนี่ยนะครับ มันก็เรียกว่ามาตั้งแต่ต้นปีอะครับ แล้วก็ไอ้หน้าตาแบบนี้แหละครับ มันคล้ายกับ
ค่ะ
KTB เมื่อปีที่แล้วเลยนะพี่
KTB มาทั้งปีนะปีที่แล้ว KTB
เนี่ย แอดวานซ์น่ะทรงเดียวกันเลย
อะไรนะ
Advance เนี่ยทรงจะเหมือน KTB เมื่อปีที่แล้วเลย
อ่า
เท่านั้นไม่พอนะครับ Advance ถืออะไรครับ ถือโดยกราฟ ใช่ไหมเพราะนั้นก็ต้องอยู่กราฟ Energy ด้วยครับพี่
อืม สุดๆไปเลยกราฟ Advance เอ้ย <laughs> กราฟกับอะไรนะ
ใช่คู่เนี้ย กราฟกับ Advance นะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ตลาดไปต่อเนี่ยนะครับ ต้องดูปตทปตทสผครับ เพราะว่าถ้าจะทะลุ1,400ได้พลังงานต้องมาช่วยครับ
อ่าเพราะปตทแก๊ปมันยังไม่ได้เปิดกว้างใช่ไหมฮะในการกระโดดอ๋อค่ะ
ใช่ถูกต้อง ใช่ครับ
อ่ะก็ลองดูนักทุนค่ะ สำหรับตลาดหุ้นไทยไปให้สุดเลยแต่รอปตทกับสผดันอยู่นะฮะตอนนี้อืม
ใช่ใช่ ครับผมถูกครับ
ค่ะ โอเค ก็ไม่รู้จะถามอะไรแล้วท่านเทพมันขึ้นไปหมดแล้วพี่ก็มึนละ
ก็ ครับโอ้ก็ ผมว่าท่านที่ไม่มีของแล้วรอย่อเนี่ยอาจจะต้องแบบหาตัวที่แบบอยู่ข้างล่างแล้วยังไม่ขึ้นไอ้อย่างนั้นน่ะพอได้ นะพอได้นะก็ยังพอแบบมีตัวให้ได้ลุ้นนะครับก็ เจมาร์ก
อืม
ซิงเกอร์ นะครับ
ค่ะ
ได้ ครับผม
ตัว Finance
ใช่ไฟแนนซ์
ได้ค่ะ
นะครับผมครับ
ตัว PTG ไม่ไหวครับตัวมันตัวเล็กเนาะ flow มันไม่ใช่ flow
E
เงินนอกนักทุนมันเป็น flow ไทย
PTG
PTG ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ผมว่าอาจจะถูก take มากกว่านะครับ
take พวกคนไทยเล่นเขาจะ take เลยนะฮะ
ครับผมPTG เดี๋ยวนะครับ PTG ก็ ก็พอได้นะครับดวงเขายังโอเคอยู่นะครับก็ ถือนานหน่อยถือนานหน่อยเพราะว่าระยะสั้นน่ะโดน take แต่ว่าถือกลางนะครับกลางสักประมาณ1-2เดือนเนี่ยอันนี้โอเคครับสำหรับตัวนี้
อ่ะได้ค่ะ
ได้ครับ
ก็ประมาณนี้นะฮะ
ครับผมใช่ครับ ก็ มาตั้งแต่มกรานะครับแล้วก็กุมภาก็แรลลี่ขึ้นมาด้วยเพราะนั้นก็ได้ตังค์แล้วแหละนะครับได้ตังค์แล้วแหละนะครับสำหรับในกลุ่มครับผม
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะตามในกลุ่มใช่ไหม
ใช่ครับสำหรับท่านที่ซื้อในส่วนของหนังสือคัมภีร์หุ้นไปครับผม
ค่ะได้
อย่าลืมเข้าไปดูครับอย่าลืมเข้าไปดูมีอัปเดตตลอดเลยครับ
โอเคค่ะก็ฝากนักลงทุนไว้นะคะขอบคุณมากเลยนะคะท่านเทพขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสำหรับนักลงทุนที่สนใจในหนังสือกับท่านเทพก็อย่าลืม